ปฏิจจสมุปบาทแห่งการดับอุปทานสี่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างเป็นอย่างไรเล่า สี่อย่างคือ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็อุปทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้มีอะไรเป็นนิทาน มีอะไรเป็นสมุทัย มีอะไรเป็นชาติกะ มีอะไรเป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้มีตัณหาเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหานี้มีอะไรเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหามีเวทนาเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เวทนานี้มีอะไรเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เวทนามีผัสสะเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ผัสสะนี้มีอะไรเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ผัสสะมีสลายตนะเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็สลายตนะนี้มีอะไรเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สลายตนะมีนามรูปเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็นามรูปนี้มีอะไรเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นามรูปมีวิญญาณเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็วิญญาณนี้มีอะไรเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย วิญญาณมีสังขารเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็สังขารทั้งหลายเหล่านี้มีอะไรเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีอวิชชาเป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นชาติกะ เป็นปภวะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายในกาลใดแล อวิชชาภิกขุละได้แล้ววิชชาเกิดขึ้นแล้วในกาลนั้นภิกขุนั้นเพราะความสำรอกออกโดยไม่เหลือแห่งอวิชชาเพราะวิชชาเกิดขึ้น เธอย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งกามุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งทิฏฐุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งศีลพัตตุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งอัตตวาทุปาทาน เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นเธอย่อมไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว ภิกขุนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้